อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมเอเลงข่าวครับรายการที่นำเอาประเด็นฟุตบอลมาขยี้มาขยายมาเขย่ามาพูดคุยและวิเคราะห์ร่วมกับผู้ชมทุกคนนะครับแน่นอนครับเรื่องราวที่เราคุยกันนั้นต้องเป็นเรื่องของเกมแดงเดือดแน่ๆเนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้นี่นะครับโอ้โหเล่นกันอย่างสนุกสุดมันแล้วเราจะลองมาวิเคราะห์กันครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันในเกมนี้บ้างข้อดีข้อเสียที่เกิดขึ้นในเกมผู้เล่นที่โดดเด่นมีใครกันบ้างไปลุยพร้อมๆกันเลยครับเริ่มมาที่ประเด็นแรกเลยครับระบบการเล่นแผนของคล็อปเวียดแผนของโซชาครับเริ่มมาที่เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับพวกเขามาในระบบ 4-2-3-1 ที่ต้องบอกว่ามีจุดเซอร์ไพรส์อยู่พอสมควรนั่นคือการจับเอาเฮนเดอร์สันไปยืนเซนเตอร์ครับและส่งไชแดนซากิรีลงมาปั้นเกมเป็นเหมือนตัวฟรีแต่จริงๆแล้วนะครับเวลายืนเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะยืนในระบบ 4-3-3 ครับโดยให้ชากิรีเนี่ยยืนเหลื่อมๆเพื่อนอยู่หน่อยๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นแผนการที่ยืดหยุ่นพอสมควรครับที่จริงแล้วอาจเป็นเพราะคล็อปเนี่ยด้วยความนิ่งแล้วก็มองว่าประสบการณ์ในเกมที่ใหญ่กว่าเนี่ยก็เลยต้องเลือกใช้เฮนโดแทนที่จะเป็นแนทฟิลิปหรือว่าลิสวิลเลียมไปเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับซึ่งต้องบอกว่าเฮนโดเนี่ยก็เล่นได้ดีนะครับในเกมนี้ไม่ได้มีความผิดพลาดอะไรให้เห็นในส่วนของชากิรีเองเนี่ยก็ถือว่าเซอร์ไพรส์สุดๆเลยครับปรากฏว่าเล่นได้ดีเกินคาดจุดอ่อนของชากิรีมีแค่อย่างเดียวคือการเล่นเกมรับที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับสุดท้ายเลยก็ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งหลังนะครับต้องบอกว่าแท็กติกของเจงคล็อปนี่ก็ชัดเจนมากนะครับว่าพวกเขาไม่ได้มาเพื่อเอาเสมอไม่ยอมให้ยูไนเต็ดบุกมากดถึงถิ่นแอนฟิลด์ได้ง่ายๆเพราะว่าเปิดเกมสู้ทันทีครับเป็นฝ่ายครองบอลบุกเข้าใส่ยูไนเต็ดอยู่ตลอด pressing กดดันหนักใส่ยูไนเต็ดเรื่อยๆและเป็นฝ่ายครองเกมได้ดีกว่าครับเพียงแต่ว่าไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสยิงหลายต่อหลายครั้งให้เป็นประตูได้รูปเกมในครึ่งแรกนะครับลิเวอร์พูลอาจจะดูดีกว่าครับแต่ว่าพอมาเล่นในครึ่งหลังเนี่ยก็ปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีลุ้นในการทำประตูได้ด้วยส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมีเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับเพราะว่าคู่เซนเตอร์ตอนแรกแฟนๆลิเวอร์พูลหลายคนก็หวั่นใจว่าจะต้องเจอกับเอริกบายี่แต่เมื่อปรากฏรายชื่อกลับกลายเป็นวิกเตอร์ลินเดเลิฟครับลงจับคู่กับแม็กควายแล้วก็ปรากฏว่าพอเล่นไปจริงๆเนี่ยลินเดเลิฟก็เล่นดีครับเคลียร์บอลดักบอลตัดบอลได้ทำได้ดีทุกอย่างจนแบบเฮ้ยนี่ลินเดเลิฟเหรอวะแผนของโซชาชัดเจนมากครับพวกเขาไม่ได้อุดเพื่อหวังเอาเสมอครับแต่เป็นการเล่นที่วางแผนมาแล้วว่าต้องการประตูและต้องการชนะเช่นกันแต่วิธีการยืนตำแหน่งเนี่ยครับ 4-2-3-1 เนี่ยที่ไม่ยืนตำแหน่งกันจริงๆเนี่ยเป็นเกมที่ใช้แรดฟอร์ดเป็นหน้าเป้าขยับมาซิยาวไปด้านซ้ายและโยกเอาป็อกบาไปยืนขวาแต่ shape การยืนตำแหน่งระหว่างเกมจะมีการปรับเปลี่ยนไปตลอดนะครับมีบางจังหวะที่ขยับมายืน 4-3-3 แทนด้วยคือโซชาเองเนี่ยมาเหมือนกับจะเล่นเกมรับครับแต่ว่าเกมรับของโซชาเนี่ยตั้งใจไว้แล้วว่ารอจังหวะในการสวนกลับแค่จังหวะเดียวแล้วก็เอาประตูแล้วก็ยิงประตูแล้วก็จะคว้าชนะออกไปอะไรแบบนั้นยูไนเต็ดใช้วิธีในการบีบ pressing แดนบนครับเพื่อบีบให้ลิเวอร์พูลได้ต่อบอลง่ายๆและบีบให้จำเป็นต้องโยนยาวซึ่งกองหลังยูไนเต็ดเล่นลูกกลางอากาศได้ดีกว่าแนวรุกของลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับและเมื่อตัดบอลได้เนี่ยก็ใส่ใช้ลูกสวนกลับโยนยาวแทงทะลุทิ้งไปพื้นที่ว่างหลังลายกองหลังของลิเวอร์พูลครับโดยใช้หัวหอกที่มีความเร็วอย่างแรดฟอร์ดนะครับคอยวิ่งสอดหวังทะลุกับดักล้ำหน้าแต่ไม่เป็นผลเท่าไหร่ครับเพราะว่าแค่ครึ่งแรกเนี่ยทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ล้ำหน้าไปเอาไป7ครั้งแล้วนะครับกว่าจะเริ่มปรับจูนมาได้ผลเนี่ยก็ได้มีโอกาสจบสกอร์สวยๆก็ปาเข้าไปช่วงครึ่งหลังเลยมีจังหวะจ่าๆแจ้งๆอยู่2ครั้งนะครับแต่ก็ยังไม่ผ่านมืออาริซงเบเกอร์เลยครับสุดท้ายเนี่ยก็ทำให้เกมนี้นะครับเป็นเกมที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็มาเล่นในรูปแบบของพวกเขาและทำได้ดี ในขณะเดียวกันครับลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็พยายามที่จะทำประตูครับแล้วก็ถ้าพูดกันตามตรงคือเล่นได้ดีกว่า 3 นัดที่แล้วมากนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะสุดท้ายไม่เกิดขึ้นครับถือเป็นเกมที่ดีของทั้ง 2 ทีมเลยแหละครับและอย่างที่พูดไปนะครับว่าจังหวะสุดท้ายมันไม่เกิดขึ้น นั่นหมายความว่าวันนี้เกมรุกมีปัญหากันทั้งคู่ครับเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมมองว่าปัญหาของทั้งสองฝ่ายคือการจบสกอร์ครับการที่แนวรุกของทั้งคู่มีปัญหาในการจบสกอร์จังหวะสุดท้ายแบบนี้มันเลยทำให้เกมนี้เนี่ยแทนที่จะมีสกอร์ 1-1 2-2 ให้ได้มันกันเนี่ยกลับกลายเป็น 0-0 ซะอย่างนั้นทางฝั่งลิเวอร์พูลเองก็ดูจะหมดมุกกับการหาทางเข้าทำประตูครับไม่รู้จะเจาะยังไงเหมือนกันให้มันพิสดารมากกว่านี้ครับทั้งโยนทั้งแทงทะลุช่องต่อบอลเข้าไปยิงยิงไกลลองทุกอย่างในเกมนี้ครับแต่ว่ามันยังดีไม่พอครับคือจังหวะยิงของลิเวอร์พูลมันดูไม่มีจังหวะอะไรที่จะแจ้งหรือแบบต้องได้สักเท่าไหร่นะครับพอยิงมันก็เป็นลูกที่ดูลำบากทุลักทุเลกว่าจะได้ยิงลูกยิงเลยไม่แรงพอบ้างไม่มุมพอบ้างซึ่งลูกยิงส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเอาแบบจริงๆเลยนะผมเห็นลูกยิงไกลของเตียโก้นี่แหละที่ดูดีที่สุดละโอกาสยิงของลิเวอร์พูลในเกมนี้สับไกลยิงไปทั้งหมด 17 ครั้งครับแต่ว่าเข้ากรอบเพียงแค่ 3 ครั้งมาสะท้อนให้เห็นปัญหาชัดเจนครับว่าปัญหาตอนนี้คือแนวรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังเปินฟืนสุดๆคือถึงแม้ว่าจะหาโอกาสสับไกลยิงได้ถึง 17 ครั้งนะครับแต่การเปลี่ยนให้เข้ากรอบได้แค่ 3 ครั้งเนี่ยเป็นปัญหาที่น่ากังวลมาก 5 นัดหลังสุดครับลิเวอร์พูลยิงไปได้ 5 ลูกดูเผินๆเหมือนจะยังโอเคนะครับแต่ว่า 4 ลูกครับมันคือเกมที่ยิงใส่แอสตันวิลล่าครับซึ่งแอสตันวิลล่าเป็นชุดเด็กด้วยนะครับในเกมเสมอกับเวสต์บรอมก็ยิงได้ 1 ลูกนอกจากนั้นเนี่ยก็ยิงไม่ได้เลยครับซึ่งผมว่าตอนนี้3ประสานดูจะฝืดสุดๆไปเลยส่วนของยูไนเต็ดครับวันนี้พอปรับแรดฟอร์ดไปยืนหน้าเป้าก็ล้ำหน้าเป็นว่าเล่นนะครับมาซิยาเองก็ดูจะไม่คุ้นกับตำแหน่งปีกซ้ายที่ไม่ได้เล่นมานานฮะดูไม่มีส่วนร่วมกับเกมมากพอสร้างความอันตรายอะไรไม่ได้มากนักโอเคว่าในครึ่งหลังเนี่ยเกมรุกแมนยูทำได้ดีขึ้นชัดเจนนะครับมีโอกาสบุกโอกาสทำประตูมากขึ้นแต่ปัญหาคือพวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนจังหวะสุดท้ายเป็นประตูได้ครับส่วนหนึ่งต้องให้เครดิตอาริซอนครับที่เซฟได้อย่างยอดเยี่ยมยืนตำแหน่งดีปฏิกิริยายอดเยี่ยมมากๆแต่ส่วนหนึ่งผมก็มองว่าแนวรุกของแมนยูเองก็ยังยิงดีไม่พอเท่าไหร่นะครับก็ถือเป็นปัญหาสำคัญของยูไนเต็ดเหมือนกันนะครับเพราะว่า5นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขายิงได้แค่4ลูกเท่านั้นเองวันนี้แนวรุกทั้ง2ทีมเนี่ยถ้าจะบอกว่าสอบตกก็ดูพูดได้ไม่เต็มปากครับเพียงแต่ว่ามันทำให้เกมที่แบบมันควรจะมันและเดือดกว่านี้นะครับมันกลับไม่เดือดอย่างที่เราคิดเพราะว่ามันไม่มีสกอร์ครับเอาละครับสิ่งที่เราจะต้องชมกันบ้างนะครับมากันที่เรื่องของแนวรับปีศาจแดงครับต้องบอกว่าองค์ลงจริงๆก็ถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยครับที่ทำให้แมนยูสามารถคว้าแต้มออกมาได้จากถิ่นแอนฟิลด์ครับแนวรับแมนยูแมตช์นี้เล่นดีมากมีข้อผิดพลาดให้เห็นบ้างนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเก็บกินหมดเลยครับทั้งลูกบนพื้นลูกกลางอากาศดักจังหวะทุกอย่างได้ดีมากๆ back four 4คนครับวานบิซาก้าลีเดเลฟแม็กควายและลุคชอเล่นได้ดีโดดเด่นกันทุกคนอาจจะมีจังหวะหลุดตำแหน่งบ้างมีจังหวะประกบตัวพลาดบ้างแต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็ยังพอให้อภัยได้สถิติลุคชอครับจ่ายบอลยาวแม่นยำ 100% นะครับแท็กเกิลชนะ 100% นะครับจ่ายบอลแม่นยำ 81% ครับแย่งบอลกลับมาครองได้ 8 ครั้งเรียกฟาวล์ให้ทีมได้ 4 ครั้งเคลียร์บอลได้ 4 ครั้งสร้างสรรค์โอกาสได้ 2 ครั้งและเป็นโอกาสสำคัญ 1 ครั้งด้วยครับสถิติของลีเดเลฟครับเอาชนะการโดนกลางอากาศ 100% ครับจ่ายบอลแม่นยำ 83% เคลียร์บอลทิ้ง 10 ครั้ง แท็กเกิลชนะ 2 ครั้ง นี่คือสถิติของ 2 กองหลังที่โดดเด่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนแม็กควายเองก็บล็อกลูกยิงไปได้ถึง 5 ครั้ง แล้วหม่งเคลียร์บอลไปได้ถึง 4 ครั้ง ซึ่งถือว่าเกมรับของยูไนเต็ดวันนี้กลายเป็นพระเอกไปเลยครับสลับสับเปลี่ยนตัดมาที่ลิเวอร์พูลบ้างนะครับมี 1 คนที่เป็นพระเอกในเกมรับเหมือนกันนั่นก็คืออาริซงเบเกอร์ครับอาริซงเบเกอร์เป็นผู้เซฟลิเวอร์พูลไว้เลยนะครับในเกมเมื่อคืนที่สำคัญคือเซฟหัวกระบาลของผมด้วยนะครับไม่งั้นผมหัวโล้นไปแล้วนะครับคือตอนแรกเนี่ยดูเหมือนว่าอาริซงจะไม่ต้องออกแรงอะไรเลยในครึ่งแรกนะครับแต่กลายเป็นว่าเริ่มเล่นในครึ่งเวลาหลังเนี่ยโอ้โหงานชุกเลยแหละครับจังหวะที่ชัดเจนสุดๆคือการเซฟลูกยิงของบรูโน่ ฟาร์นันด์สในระยะที่ใกล้มากๆและเป็นการเซฟด้วยเท้าครับและก็อีกหนึ่งจังหวะครับการเซฟลูกยิงของพอล ป็อกบาในช่วงท้ายเกมก็ทำให้ลิเวอร์พูลไม่เสียประตูครับเอาละครับแล้วถ้าพูดถึงเกมแดนกลางนี่นะครับทั้งแมนยูและลิเวอร์พูลเนี่ยผมว่ามี 2 นักเตะครับที่โดดเด่นมากๆลิเวอร์พูลเองคงเป็นเตียโก้ อัลคันตาร่าครับเขาแสดงความเป็น world class ให้เห็นครับลงเล่นตลอด 90 นาทีสัมผัสบอลทั้งหมด 121 ครั้งมากที่สุดในสนาม killer pass 2 ครั้งนะครับจ่ายบอลเข้าเป้ามากที่สุดในสนามคือ 83 ครั้งเลี้ยงผ่านคู่แข่ง 5 จาก 5 ครั้ง ซึ่งก็มากที่สุดในสนามคิดเป็น 100% ครับเอาชนะการดวล 9 ครั้งมากที่สุดในสนามครับตัดบอลทั้งหมด 7 ครั้งมากที่สุดในสนามและเข้าแท็กเกิลเอาชนะ 3 ครั้งครับน่าจะเป็นผู้เล่น outfield ที่เล่นดีที่สุดในเกมนี้ของลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้ส่วนแมนยูเนี่ยนะครับผมว่าพอป็อกบาเนี่ยโดดเด่นมากๆไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่การพิงบอลการพักบอลการเคลื่อนเกมไปข้างหน้าการดักจังหวะตัดบอลผมว่าวันนี้ป็อกบาเนี่ยสุดยอดไปเลยครับผลสรุปนะครับแน่นอนครับสรุปคะแนนนัดนี้ก็แบ่งกันไปคนละ1แต้มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเป็นจ่าฝูงด้วยการแข่งไป 18 นัดมี 37 แต้มส่วนลิเวอร์พูลครับตกไปอยู่อันดับที่ 4 ครับแข่งไป 18 นัดมี 34 แต้มห่างกัน 3 คะแนนครับที่น่ากลัวและน่าจับตามองมากๆที่สุดคือแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นแหละครับที่จี้ตามมาติดๆตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 2 แล้วแข่งไป 17 นัดมี 35 แต้มถ้าชนะนัดตกค้างครับก็เตรียมตัวแซงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแน่นอนและถ้าแดงเดือดนัดนี้มันยังไม่เดือดพอนะครับไม่สมใจแฟนบอลเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาเจอกันใหม่อีกครั้งครับในศึก FA ครับรอบที่ 4 ศึกแดงเดือดใน FA ครับมาแบบติดๆกันเลยครับคราวนี้ครับใครจะเป็นฝ่ายกำชัยเหนือกว่าใครใครจะทำการบ้านในแมตช์ที่ผ่านมาและนำไปสู่ศึกแดงเดือด FA ครับได้ดีกว่ากันรอติดตามเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทุกๆคอนเทนต์ของเกมเองเกมเองละเลงข่าวและขอบสนามด้วยนะครับกลับมาพบกันใหม่ครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 5 โมงเย็นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับเฮ้ย เกือบโดนโกนหัวแล้วกู
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ